ค่ะ OkPk17 Channel นะคะ พามแปะโลโก้แป๊บหนึ่ง <laughs> เอาละวันนี้นะคะเราก็จะมาถักโครเชต์กัน โครเชต์ที่จะใช้เป็นเข็มเบอร์ 5 นะคะ แล้วก็ ตัวไหมพรมจะเป็นขนาด 4 พายนะคะ อันนี้เราจะมาถักสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้กันนะคะ เราจะใช้ทั้งหมด 2 ชิ้น แล้วก็จะทำ2ชิ้นมาต่อกันนะคะ ก็จะได้แผ่นสี่เหลี่ยม granny square นะคะ เอาละนะตัวนี้เราก็ได้มาแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ เหลืออีกครึ่งหนึ่งเราจะถักสีชมพูกันค่ะ สีชมพูตัวนี้เราก็จะเริ่มกันที่ตัว Magic Ring นะคะ แล้วก็ มาเบอร์ 5 ใช่ไหม Magic Ring หมุนแบบนี้นะคะนะ ใครที่ ทำ Magic Ring ในลักษณะอื่นได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เราก็จะทำ1ปมก่อน อันนี้เราจะใช้งานด้วย จากนั้นก็จะทำ2โซ่นะคะ 1 2 แล้วก็ทำ double crochet ลงในวงกลมนี้นะคะ 2 ครั้ง ก็จะได้ 3 ใช่ไหม คราวนี้เรา จะต้อง ทำตรงนี้ให้เป็น4หลักนะคะ เพราะว่า มันเป็นครึ่งของแผ่นสี่เหลี่ยม เราจะต้องทำตรงนี้ ให้เป็น4หลัก รอบแรกเนี่ย ทั้งซ้ายทั้งขวาเราจะทำให้เป็น4หลักนะคะ ปกติมันจะมีแค่3หลักไง แต่ถ้าเป็นครึ่งวงกลมเราจะ ตัวเราเองเนี่ยจะทำ4หลักนะคะ แล้วก็ตรงกลางนะคะ เราจะคั่นด้วย2โซ่ แล้วก็ double crochet 4หลักลงในห่วงนี้นะคะ อันนี้ก็คือครึ่งของแถวแรกนะคะ นะ แผ่นนี้ก็จะทำแค่ครึ่งเดียวนะคะ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แหละนะ 2แล้ว แล้วก็ 3 ด้วยความที่น้ำหนักมือนะคะ บางทีมันก็จำเป็นที่จะต้องดึงให้ ความ ตึงของเส้น สูงเท่าๆกันหน่อยนะคะ โอเค เราก็ได้สามเหลี่ยมมาแล้วครึ่งหนึ่งแบบนี้เนาะ เราก็รูดนะคะ ไม่ต้องรูดชิดมากก็ได้นะ แบบนี้นะคะ ชั้นต่อไปเป็นชั้นสุดท้ายค่ะ เราก็จะขึ้น3โซ่ 2 และ 3 พลิกงานกลับค่ะ คราวนี้สังเกตตรงนี้มันจะมีช่องอยู่นะคะ เราจะ ถัก single crochet 3ครั้งลงในช่องนี้นะคะ ช่องว่างนะ ระหว่างเส้น หลักที่1กับเส้นหลักที่2นี้นะคะ เราก็ทำ double crochet ลงไป3ครั้งนะ รวมกับตัวโซ่ที่ขึ้นมาเนี้ยก็จะเป็น4หลักพอดีนะคะ 1 แล้ว 2และ 3 โอเค เราได้ 4 หลักมาแล้วนะคะ คราวนี้ก็ 1 โซ่ แล้วก็ไปที่ตรงมุมกลางนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้เราจะลง double crochet 3 ครั้งนะคะ 1 2 3 แล้วก็ตรง step ของการทำมุมจะคั่นด้วย 2 โซ่นะคะ แล้วก็ลงที่มุมเดิมเนี่ย double crochet 3 ครั้ง ก็จะเป็นการทำมุมของตัว granny square นั่นเองนะคะ นะ ก็จะแบบนี้เหมือนกันเลย คราวนี้ก็ 1 โซ่ค่ะ แล้วก็ไปที่ตัวสุดท้ายนะคะ เนี่ยระหว่างช่องตรงนี้นะคะ เราก็ถักตรงระหว่างช่องสุดท้ายนี้นะ เป็น4 double crochet ค่ะ 1 2 และ 3 <laughs> เราไม่เข้าใจเวลาเราอัดวิดีโออะไรเงี้ย มักจะมีเสียงแบบเยอะแยะมากมายก่ายกอง แล้วเวลาที่เราไม่ได้อัด มันก็จะแบบไม่ได้อัดวิดีโอเงี้ย ก็จะเงียบเงียบพอจับโทรศัพท์ขึ้นมาอัดวิดีโอนะ ก็เนี่ยเลย เริ่มวุ่นวายละ มีเสียงอึกทึก <laughs> โอเค เรียบร้อย 1 2 3 4 มาทำ1โซ่คั่นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็ดึงเส้นยาวๆออกมาไว้ จากนั้นก็ตัดจ้า แล้วเราก็จะใช้ตัวเข็มในการช่วยเชื่อมต่อกันนะคะโอเค ครึ่งหูมาละเขาเรียกครึ่งหูเนาะ นี่นะ <laughs> เอามาเชื่อมต่อกันแบบนี้นะคะ แล้วก็เข็มเราก็อย่าเพิ่งดราม่านะคะมันจะมีขึ้นสนิมนะ ก็เอาไว้ใช้แบบนี้แหละนะคะ มันยังไม่ได้ล้างสนิมนะคะ โอเค คราวนี้เราก็มาปิดในช่วงของตัววงกลมข้างในก่อนนะคะ ซอยไป แล้วก็มัดปมไว้ก่อนก็ได้นะคะ กันเขาหลุดนะ เราจะทำการเก็บตรงนี้นะคะ ตรงครึ่งวงกลมนี้แล้วก็ทั้งสองแผ่นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยจะเชื่อมตัวปลายที่เหลือไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้จะเหลือยาวหน่อยนะ ตรงปลายตรงตอนถักสุดท้ายนะคะ อันนี้นะคะ ตอนที่เราถักจบใช่ไหม มันจะจบฝั่งเดียวกันแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะเชื่อมเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ เลือกมาก่อนนะ เราจะเชื่อมฝั่งบนนะคะ มันจะมีเส้นอยู่ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหม เราก็จะเชื่อมนี่เราจะเชื่อมสองฝั่งเลยนะคะนะ เอาแบบด้านบนก็คู่ด้านบนนะคะ ด้านล่างเราก็จะให้คู่ด้านล่าง เส้นล่างอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็จะเย็บไปแบบนี้นะคะ แบบว่าตัวมันจะได้ใช้ทั้งสองเส้นเลยไงนะ โอเค ด้านบนนะคะ กับด้านบนนะแบบนี้นะคะ เชื่อมแบบนี้ไป เชื่อมเย็บธรรมดานะคะนะเส้นบน เส้นบนนะคะ ตรงช่วงกลาง ตรงนี้มันเป็นรูอยู่ใช่ไหม แต่ว่ามันมีเส้น เราก็เอาเส้นบนกับเส้นบนนะก็เย็บไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ นี่ เส้นบนแล้วก็เส้นบนนี่นะไล่มาจนสุดเลยค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็เชื่อมต่อเรียบร้อยนะคะหน้าตาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ ถ้าว่าเราต่อไม่สวยก็ไปลอง adapt <laughs> หมายถึงปรับปรุงได้ใหม่นะคะนะ เพื่อนๆก็ลองคิดดูนะคะว่าจะต่อในลักษณะไหน คราวนี้ตัวมุมนะคะ สังเกตนะ ตรงนี้จะเป็นโซ่2ใช่ไหม แต่ว่าตรงมุมที่เราทำการเชื่อมต่อกันเนี่ย มันจะเป็น4หลักใช่ไหมคะนะดังนั้นตัวไอ้หลักที่อยู่ข้างในเนี่ย ก็จะแทนด้วยตัวโซ่2นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าจะเป็นไอเดียหนึ่งให้กับเพื่อนๆได้นะคะ อย่าลืมกดสนับสนุนติดตามช่อง OkPk17 Channel กันต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูอันนี้เป็นที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ ซึ่งเดี๋ยว <laughs> เราก็มีขายในร้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาให้ดูเฉยๆ <laughs> ถ้าสนใจก็เข้าไปดูได้นะคะ